เอาไงมึงจะเอาไงกับกู อะไรกันเรื่องของผัวเมียเนี่ยกูไปเกี่ยวอะไรด้วย
ผัวเมียอะไรแม่ลูกกัน
ฮะ
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
ก็กูหลับอยู่เนี่ย
เอามึงหลับเรื่องของมึงที่กูอยู่ในความฝันของไอ้แดนมัน
ใครฝัน
ไอ้แดนฝัน
เอาแล้วกูไม่เจ็บตัวด้วยไงเนี่ย
กูไม่รู้เหรอ
เอ๊ะฝันเหมือนจริงเลยเนาะ
มึงหลับอยู่ไม่ใช่เหรอ
กูเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
เอ๊ะถ้าแหลบมาเจ็บตัวซะงั้นน่ะด้วย เอ๊ะยังไงวะเนี่ย
แดง
แม่ แม่มายังไงเนี่ย แล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นแม่
ช่วยแม่ด้วย น้องเจ้าบังคับให้แม่เป็นโจรหลังจากที่พ่อตายแล้ว แม่ไม่อยากเป็น
อีรัตดา
มีหนำซ้ำน้องจะฆ่าแม่
แม่
อีรัตดา
ช่วยแม่ด้วยนะ
มันหมดเวลาของมึงแล้ว
แม่รู้แล้วว่าแม่คงจะต้องตาย แต่ถ้าลูกรักแม่
แม่จ๋า
บวชให้แม่สักครั้ง
รัตดา จะยอมหรือยัง
แม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นะลูกนะ
มึงจะยอมหรือยัง
แดสัญญาแดจะบวชให้แม่
แม่รักลูกนะ
เดี๋ยวแดจะไปช่วยแม่นะแม่
ผ้าเหลืองผ้าขาวกูไม่สนใจ
ช่วยแม่ด้วยนะ
แต่ในเมื่อมึงไม่ยอม วันนี้ กูจะฆ่ามึงด้วยมือของกูเอง
ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อผ่านพ้นราตรีการ
ช่วยด้วย แดง
พลันความฝันก็หายไป เจ้าแดนสะดุ้งตื่นฟื้นตัวตื่นตระหนกออกจากความฝันครับพระคุณท่าน ลูกรักลูก
แม่ แม่ แม่
ความฝันช่างโหดร้าย
แม่จ๋า
บีบคั้นหัวใจเจ้าแดนเสียเหลือเกิน
แม่จ๋า
เนี่ย ไอ้ดอน เมื่อกี้คุณนายเขาหลับอยู่เหรอ
หลับครับ
แล้วเมื่อกี้มึงเอาขาออก
ครับ
คุณนายเขาหนุนขามึงไว้
ครับ
แล้วหัวกระแทกดังปักเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่คุณนายกูหลับหรือว่าสลบวะเนี่ย ไถหัวกระแทกขนาดนี้น่าจะมาดูตัวหัวตัวเองมั้ง
พี่ดง
ยุ่งแล้วเฮ้ย
แกช่วยฉันด้วยฉัน
ตอนนี้พ่อเสือดงตายซะแล้ว พ่อเสือดงตายไม่เท่าไหร่ น้องชายมึงไอ้แดน กำลังอาละวาดใจแล้ว ตอนนี้มันกำลังบังคับขู่เข็นให้แม่ของมึงเป็นหัวหน้าโจร ตอนนี้มึงรีบกลับไปบ้านเถอะไปบวชให้แม่มึงซะก่อน แม่มึงอยากเห็นชายผ้าเหลืองของมึง
เดี๋ยวพี่ดง เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้เล่าเลยว่าฉันฝัน แล้วแกทำไมเล่ามาเหมือนหมดเลยอะ
กูทะแลบไปในฝันมึง
ทำไมรู้ได้
ไอ้ที่ผายมันตีกูอย่างลูกเลี้ยง
แกอยู่ในฝันด้วยแต่ทำไมฉันไม่เห็นแก
เออ มึงไม่เห็นแล้วกูเจ็บตัวอยู่คนเดียว
พี่โดงแล้วฉันจะทำยังไงดีพี่
ทำยังไงเล่า
ไอ้โดง
แม่น่ะเขายิ่งใหญ่กว่า
ช่วยด้วย
ถ้าขืนมึงอยู่ที่นี่เดี๋ยวมึงได้เป็นผัวคุณนายแน่ มึงกลับไปดูแลแม่มึงก่อนแม่มึงกำลังจะถูกฆ่า
บุญคุณคุณนายท่วมหัว
เออ
ถ้าฉันไม่มีคุณนายไม่มีพี่ฉันคงไม่มีชีวิตรอดกลับไปตอบแทนคุณบิดรมารดา
เขาเรียกว่า บุญคุณนะต้องทดแทนใช่ไหมแค้นต้องชำระตอนเนี้ยมึงไปหาแม่มึงก่อนไปทดแทนบุญคุณบวชให้เรียบร้อยแล้ววันหลังมึงก็มาทดแทนบุญคุณคุณนายก็ได้ไม่สายหรอก
ใช่ครับ คุณนายครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของลูกต้องทำเพื่อแม่ ผมจะต้องกลับไปทำเพื่อแม่ของตัวเองก่อน มีโอกาส ข้าแดน
รีบกลับเว้ย
จะกลับมาตอบแทนบุญคุณคุณนาย
เออ
รักแม่ระนอ ต้องขอหนี ไปจากที่นี่เพื่อผู้แม่ พอรักแน่ เพียงผู้เดียว แม่รัตดา
ไปก่อนพี่
ไปพี่
เจ้าแดนตัดสินใจ
ไปเร็วไปเร็ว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 
หนีออกจากบ้านของคุณนายดาริกาเพื่อไปบวชทดแทนพระคุณของแม่
คุณนาย
คุณนายดาริกาจะทำเช่นไรครับพระคุณท่านเมื่อเจ้าแดนหนีออกจากบ้านไปซะแล้ว
แดนหนีไปแล้ว
ไปไหนกันหมดเลยอะ
คุณนายขา
ฮะ
อ้าวใครเขาจะอยู่ล่ะคะ
ทำไม
ก็พี่แดนเนี่ยเขาหนีไปแล้วเพราะว่าเขารู้ว่าคุณนายจะต้องจับเขาทำผัว
อีเดือยในเมื่อมึงรู้ว่าแดนเขาจะหนีมึงทำไมไม่ล้างเขาไว้ล่ะฮะ
โอ้ยสงสารพี่แดนเขาปล่อยให้เขามีเมียดีๆมั้งเหอะคุณนาย
อีเดือยฉันไม่ยอมรีบตามไปเดี๋ยวนี้
คุณนายดาริการู้ว่าเจ้าแดนหนีออกจากบ้าน
ต้องตามไปเหรอ ไปแล้วๆค่ะคุณนาย
เป็นที่ไม่สบอารมณ์ครับสั่งให้คนใช้ออกตามเจ้าแดนติดตามรับชมผลงานการแสดง ฉากนี้ครับ พระเอกที่คุณเรียกหากฤษดาเพชรรุ่ง
พระเอกคนซื่อชื่อกฤษดา10 นิ้วกราบลงวันทาพี่ป้า นาอาช่วยโปรดเอ็นดู ขาดเงินเล่าเรียนความเพียรลูกยังมีอยู่ ขาดคนอุ้มช
ขอเสียงปรบมือูต้อนรับพระเอกกฤษดาเพชรรุ่งนะฮะ
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ได้พบคนดีผู้มีเมตตา ชื่อเสียงที่ผมทำมา นำพาเพื่อให้ความรู้ ลูกจะจดจำน้ำคำคนผู้เป็นครู ความดีหนูยังมีอยู่ต้องกระตัญญูรู้คุณมารดา ออกเล่นลิเก หาเฮ หนูสร้างความสุข แต่ใจ ยังทุกข์ไม่รู้แม่หนูอยู่ไหน แม่จ๋า ช่วยมา เป็นกำลังใจ ลูกจะก้าวไป ให้ถึง จุดที่สมหวัง จะเล่นลิเก ด้วยความตั้งใจ ถ้า ลูกถึงที่หมาย มาลัยคงได้สมหวัง ขอเสียงตบมือ จากแฟนคะแนนคงดัง ตบมือให้ฟัง ดังๆลูกก็พอใจ
กฤษดาเพชรรุ่งอีกหนึ่งมาตรฐานการแสดง
ขอบพระคุณครับ
รับบทบาทเป็นระเด่น ลูกรักลูกชังพรรณลภนำเสนอต่อพระคุณท่านครับ
ขอน้อมมโน สำนึกฝากความรู้สึก ที่ดี มาแล้ว ผมมาผูกมิตรขอบคุณครับ ไมตรี เป็นแฟนอย่าพึ่งดีกันไปไหน ขอ กราบลง รอบๆขอบคุณครับทุกท่านยังชอบ ลิเก แม่มาสนุก หา เฮ ฟังเสียง ลิเก ใส จะเล่นดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่ที่ แฟนแฟนอยากจะร้องหาเสียง เหมือนผู้แทนแต่ก็กลัวแฟนๆไม่หาย ไม่มีมาลาย มาของคอยิ้มให้ก็พอชื่นใจ ขอบพระคุณลงใจทุกท่านนะ ผมเองให้นามวระเด่น ด้วยทุกวันนี้ คุณแม่นะ ไม่ให้ผมระเด่นนั้นมีเรื่องความรัก ปลูกฝังอยู่อย่างเดียว ซึ่งจะให้ระเด่นคนนี้ บวชอยู่อย่างเดียว แต่ระเด่น
เองคุณหญิงแสงดาว
ละอองดาวเพชรรุ่งประภาพรเพชรรุ่งจันทิมาเพชรรุ่งและสุมินตราเพชร
ระเด่น
แม่
รุ่งครับ
ระเด่นไหว้แม่ด้วยครับ
ระเด่นเอ้ย
รับบทเป็นคุณนายแสงดาว
ระเด่นจำสัญญาที่ให้แม่ไว้ได้ไหมลูก
จำได้จ้ะแม่
ระเด่นสัญญากับแม่ว่ายังไง
สัญญาว่าเมื่ออายุระเด่นครบ กำหนดเมื่อไหร่ระเด่นจะบวชเพื่อทดแทนคุณแม่
จริงๆนะลูกนะ
จริงๆจ้ะแม่
ตอนนี้ระเด่นอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้ระเด่นอายุ20แล้วจ้ะแม่
20แล้ว บวชได้แล้ว
นี่ก็ยุให้บวชอย่างเดียวเลยทำไมฉันจะมีความรักก่อนไม่ได้หรือไง
โอ้ยต้องบวชเลยสัญญากับแม่ไว้ยังไงก็ต้องบวช
ระเด่น
ครับแม่
ระเด่นฟังแม่นะลูกนะลูกผู้ชายนะเกิดมาต้องบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่หนเดียวเท่านั้นนะลูกนี่ระเด่นอายุครบแล้วใช่ไหมลูก
ครับแม่
ถ้าอย่างนั้นไปกับแม่แม่จะพาไปบวช
แม่จะพาระเด่นไปบวช
ใช่ลูก
แล้วแม่ไปจ้างหมอทำฝันหรือยัง
โอ้ยเรียบร้อยแล้วลูกแม่สั่งไปซื้อของเตรียมพร้อมแล้วลูก
ครับแม่ถ้าอย่างนั้นไปเถอะครับ
อ๋อลูกจ้า มาไป เอ
ไปด้วยกันนะ
ออย่าได้ช้า แม่จะพาไปบรรพชา เออในวันนี้ ไปกับแม่นะลูกนะ
คุณนายแสงดาวตั้งใจจะพาระเด่นลูกชายไปบวชครับติดตามรับชมลูกรักลูกชัง พรรณลภน้อมนำสู่พระคุณท่าน
โลกนี้คือละคร คอยสอนใจ บวชให้แม่เสร็จเมื่อไร ไปหานางไปด้วยกันนะ
โอ้ เสียงกลองยาว เสียงกลองยาวมาจากที่ไหนพี่
ไอ้ต้องใส่จะมีงานแต่งแถวนี้ถ้ามา
ถ้างั้นรีบไปเร็ว
ไป งานแต่งงานแต่งงานบวชเปล่า
ไปสิออกไปสิ
โอ้ยนึกว่ากองยาวไม่ใช่นี่หว่านี่มันกระตั้วแทงเสือ
บ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่
สวัสดีค่ะ
มีนี่แสดงว่าแห่หน้ากันในพระไตร
อู้ฉันจะไปบวชลูกชายฉัน
ไปบวชลูกชาย
โอ้ยมาฝางหน้าขบวนทำไมหรือว่าจะเอาซองมาช่วยอุ้ยรับซองเลยค่ะอีหนูรับซอง
โอ้ ไม่คือว่าอย่าง แหมมารยาทดีนะเนี่ย
อ่ะทำไมล่ะ
เป็นบุญของมึงเกิดมาไม่เคยมีใครไหว้เลย
เออวาสนาส่ง
พูดกับใคร
คืออย่าหาว่างั้นงี้เลยนะฮะ
ทำไมจ๊ะ
เดี๋ยวจะขอเวลาสักครู่หนึ่ง
เอ้า
แป๊บหนึ่ง
อุ้ยตายอะไรอุ้ยมันมา
โหตรง
ใช่ไหม
ขวางหน้าขบวนแล้วยังมาขอ
ประเด็นเลย
ใช่ไหมพี่
เวลา
ไปงาน
งานบวช
บวชนาคจริงๆด้วยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ฮะ
เอาอย่างนี้ไหมพี่
เอาไง
ขอบวชเป็นหางนาคเขาเพราะว่าไอ้ฉันจะไปจัดงานคงไม่มีเงินหรอกพี่
ได้เดี๋ยวลองเจรจาก่อน คุณนายฮะ
จะว่าอะไรจ๊ะ
อย่าหาว่างั้นงี้เลยนะฮะคือที่มากวางไว้เนี่ยคือ เพื่อนมันอยากจะบวชแต่ตอนนี้เงินทองก็ไม่ค่อยมีและจะขอเป็นหางนาคสักองค์ได้ไหม
อุ้ยตาย อุ้ยตายอยากจะบวชแต่ไม่มีเงินอุ้ยฉันคุณนายแสงดาวก็ไม่ใช่ว่าจะใจไม้ไส้ระกรรมหรอกนะ
จ้า จ้า
ฉันก็เห็นใจคนจนอยากบวชแต่ไม่มีเงิน
ครับ ไม่มีตังค์
นี่ขนาดบวชลูกชายฉันนะฉันยังต้องไปขอแรงแตรวงกมลสิงห์เข้ามาช่วยงานเลย
เหรอ
ใช่มันหมดเปลืองหลายสตางค์ไอ้ฉันจะออกให้ซะเลยทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะ
อ่าฮะ
เอาฉันออกให้เป็นบางส่วนก็แล้วกันนะ
เอาให้ไปบางส่วน
อาจจะ
เดี๋ยวจะเรียกมาเจรจา
อาจจะจ้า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 
ไปเลยเข้าไปคุยกับเขาดีๆเลยใจดีใช้ได้เจ้าภาพ
ละเดน มา
จริง
ไป
อยู่กับแม่สิลูก
แล้วพี่ ได้ครับ
ไป
ผมไหว้ด้วยครับคุณนาย
ไหว้พระเถอะเจ้าพนุ่ม
ผมมีชื่อว่าแดน
พนุ่มเหรอ อ๋อชื่อแดน
ด้วยมโนสำนึกของผม ตั้งใจที่จะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณแม่แต่ เงินทอง ไม่มีครับคุณนาย ครั้นจะว่าจัดงานบวช ก็คงจะเป็นไปไม่ได้มันคงเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ถ้าคุณนาย จะใจดีหรือจะอนุญาตให้ผมเจ้าแดนได้บวชเป็นหางนาคของลูกชายคุณนายสักองค์หนึ่งจะได้ไหมครับ
และเด่นก็ใจอ่อนอยู่เรื่อยเชียวลูก แม่ฟักไปหลายตังค์แล้วนะลูกนะ
แต่แม่ได้บุญนะเราเห็นไม่ได้ได้บุญกับแม่ด้วย
อย่างนั้นเหรอเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพ่อแดนฉันเองก็จะช่วยเป็นบางส่วนนะแต่พ่อแดนต้องหาเงินซื้อไตรเองนะเพราะว่าเงินซื้อไตรนี่บวชพ่อแดนน่ะมันเป็นกุศลของพ่อแดนอาจจะมีคนเขาร่วมทำบุญด้วยพ่อแดนมีโอกาสหาพ่อแดนหาได้ถ้าหาเงินซื้อไตรไม่ได้ฉันก็ช่วยเหลือพ่อแดนไม่ได้หรอกนะ
คุณนายครับ
ไอ้หนูที่ใจอ่อน
พี่
ฮะ
ตลอด
เขาอนุญาตให้ฉันบวช
อืม
เออ
แต่ฉันน่ะไม่มีเงินเพราะตอนออกจากบ้านคุณนายมา
เออ
ไม่ได้พกเงินมาพี่พอมีเงินไหม
อ๋อพอดีสิ้นเดือนค่าหวยไปแล้ว นี่ก็แชร์ก็หมดไปแล้วเดี๋ยวจะสิ้นจะครึ่งเดือนอีกแล้วเนี่ยจะเสียอีกแล้วเนี่ย
แล้วมึงจะพูดทำไมนะพี่
ก็ บอกว่าตังค์ไม่มี
โธ่ ก็บอกไม่มีก็ไม่มี
แสดงว่ามึงมี
แต่ตกลงจะบวชไหมเนี่ย
ไม่มีเหมือนกัน
จะบวชหรือไม่บวชไม่บวชฉันจะได้แห่ลูกฉันไป
ครับบวชครับ
เอา
แล้ว ไม่มีใครมีเงินเลยครับคุณนาย
โอ้ยนี่พ่อแดนถ้าพ่อแดนอยากจะบวชจริงๆนะคนแถวเนี้ยเขาก็มีจิตศรัทธาเมตตาพ่อแดนลองขอเขาสิขอเงินสมทบร่วมซื้อไก่เขาอาจจะช่วยพ่อแดนได้นะ
อืม อ๋อ
ถ้าเป็นหนทางที่ทำให้ผมต้องได้บวช
ลองดู
ผมก็จะลองทำดูนะครับคุณนาย
ลองเถอะจ้า
ได้น้อยได้มากอนุญาตผมนะครับ
จ้าจ้า
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ละเด่นนะใจอ่อนอยู่เรื่อยเชลูก
นึกว่าเมตตาและสงสารผมเถิด แดนคือหน้ากำพร้าตั้งใจจะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของแม่ลัดดา แต่เงินทองผมไม่มี ครั้นว่าผม จะจัดงานใหญ่โตก็คงเป็นไปไม่ได้ ผมจึงได้ขอบวชเป็นหางนาคแต่คณะเจ้าภาพเขาต้องการให้ผม นำเงินมาซื้อผ้าไตรสัก 3,000 บาท ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องจะรวมเงินเป็นจิตศรัทธานึกว่าบวชผมให้เป็นองค์พระสักองค์หนึ่งนะครับเมื่อจบสิ้นเสียงเพลงนี้หวังว่าพระไตร
โอ้โห
เงินที่ซื้อพระไตรคงจะได้ครบนะครับ ดูทุกคนเขาบวช
เดี๋ยวไปหาบาทก่อน
ลู
ไปไหน
กหลาน
เร็วๆนะพี่นะ
ชื่นบานเขามีขบวน แสนโก เรา เรียวมองต้องร้องไห้โฮ
ไม่เป็นไรนะพี่
หลับตายืนท่องนะโม เสียงชัยโย โห่ร้องกอง มา
ไม่ต้องเดินมาก็ได้แม่เดี๋ยวเดินไปเอาสตังค์เอง
ดูทุกคนเขาปลื้ม
อ่ะผ่าน
ยินดี เขาม
เชิญฮะเชิญฮะ
ีทั้งพ่อและแม่แต่วงนำนา
ร่วมกันบวชนาคนะฮะอนุโมทนาบุญนะฮะ จะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพระ
มวล
มาพี่มา
หญิงชายมากลายเกลื่อนตา
โอ้พกแต่สตังค์มาเหรอ
หัน
ขอบคุณครับ
มามองตัวข้า
แหมดีไม่ใช้กระด้งเลยนี่
เหลือเพียงมารดาคนเดียว
นานๆมาที
ช่วยกันนะครับคิดว่าช่วยกันนะ
มือที่จะถือใบตอ
ขอบคุณครับ
ง ประคับประคอง
เอาไปให้เองเหรอพี่
จะร้องหาพ่อสุดแลสุดเลี้ยว
ขอบคุณพี่สาวมากนะครับผม
ขอบคุณครับ ดัง
ขอบคุณครับ
กิตดาด้วยนะฮะ
เหลือน้อยลอยน้ำเชี่ยว
ต้องมีลูกกระดอนมั่งอะแหละ อ้าวพี่
เหลือแต่แดนคนเดียว
ใส่หลวงพ่อแคล้ว
เลี้ยวหาแม่ตา อยู่ไหน
ดูทุกคนเขาสั่งเวียนเทียน เขาเวียนเห็นกว่าฉันมองแทบร้องไห้
พี่วานช่วยลงด้วย
บุญ
อะไรนะฮะ
แม้นมีพี่นี้ตั้งใจ
อุทิศกุศลดลให
เอาขอบคุณครับ อันนี้ครับผมครับผม
้
อาลผ้าไต
วิญญาณพอได้ สุขเอ่
ขอบคุณครับ
ย
คิดว่าช่วยกันนะพี่
พี่สาว
จะได้เปล่า จะได้ค่าผ้าไตรหรือเปล่าจะได้บวชหรือเปล่า
อะไรนะฮะ แม่ถอนไหม
เจ้าแดนจะได้หรือไม่
แม่ก็สงสารแต่แม่อยากให้เขาได้บุญด้วยตัวเอง
คุณนายครับ ได้มาเท่านี้ครับคุณนาย
แม่
โอ้ยได้มาแล้วเหรอเอาเถอะนะถึงแม้ว่ามันจะมากจะน้อยไอ้ที่ขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวฉันคุณนายแสงดาวจะออกให้เป็นอันว่าฉันจะรับเธอเข้าบวชเป็นหางนาคกับลูกชายฉัน
ครับ
แสดงว่าบวชได้แล้ว
ก็แล้วกัน บวชได้ ไปด้วยกัน
พี่ฉันดีใจจังเลยฉันได้บวชแล้วพี่
อีหนูลำหน้านาคเลยลูก ใช่ลูก
ไปเลยครับพี่
แม่ไหมทำไมทำบุญไหมทำบุญไหมแม่ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวกูไม่ตามไปแล้ว
ย้อนลอยถอยกลับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาถึงเจ้าเสือดอนชีวิตของเสือดอน
โอ
หลังจากที่กบฏไม่สำเร็จ
้ยโอ้ ย พี่
ถึงจุดตกต่ำขีดสุดแห่งชีวิตแล้วครับ
มีมอเตอร์ไซค์ไหมแถวเนี้ย ขอบคุณครับ
ลูกรัก
เดี๋ยวผมนั่งมอเตอร์ไซค์ตามฮะ
ลูกชัง
ขอบคุณครับ
น้ำตาของผู้เป็นโจร ต้องไหลอาบหน้า เมื่อถึงคราวชะตาที่ตกต่ำถึงขีดสุดแห่งชีวิต
ครับ ขอบคุณครับ
มึงยังไม่เข้าอีกเหรอเนี่ย
แบงค์พันเขาอยู่ปะวะเดี๋ยวงานเข้ากู ฮะ
เฮ้ย มึงใครเนี่ย
ก็กูลิเกเหมือนมึงจะถามทำไม เดี๋ยวมาขอแบ่งกับกูกูไม่คุยกับมึงหรอก
ท่านผู้กำกับให้ออกมารับบทเล่นไปตามกฎ ของผู้กำกับ ตัวละครจะเคลื่อนเหมือนถูกบังคับหนีความอาภัพไม่พ้น เข้าให้ออกมาฆ่า ตัวตาย ถ้าผมทำน่ะไม่ได้โดนด่าบางครั้งเป็นใบ ใจแทบเป็นบ้าปวดร้าวอุราเหลือรน พรหมใดประดิษฐ์ ชีวิตไอ้ดอนมีคนขอดคอไล่ฆ่า จะทำชะไหน อย่างไรแล้วนาชีวิตถูกพาโลดโผนชีพแทบสลายกลายเป็นศพ นี่หรือจุดจบ ของโจร
นี่หรือจุดจบของโจร ใครว่าโจรไม่มีน้ำตาติดตามรับชมในลูกรักลูกชัง พรรณลภ มยุรา เพชรรุ่งครับ
ถึงข้าจะตกต่ำเพียงใดก็ตาม แต่เพื่อเจตนารมณ์ผู้เป็นพ่อ คำสั่งพ่อยังลั่นอยู่ในสมองของข้า ต้องตามแม่มาเป็นหัวหน้าโจรให้ได้ ถ้าแม่ไม่ทำ ฉันต้องฆ่าแม่ด้วยมือ ที่ร้องไห้ ที่มีน้ำตาทุกฉากที่ผ่านมา ไม่ใช่ฉันเสียใจ หรือว่าฉันสำออย ฉันน้อยใจ น้อยใจต้องให้กูเป็นโกงด้วยไม่เข้าใจ
เสือดอนจะทำอย่างไรติดตามรับชม